ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับวันนี้แอดจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปกีบสาวลาวของวันจันทร์ที่ อ่าสิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ลาวคักๆลาวอีหลีโอหรอพี่น้องผู้ชมอ่าลาวพัฒนาจะเป็นตัวใดนั่นมาเบิ่งกันพี่น้องว่า อ่า จะมีกี่คู่จะมีกี่หลักนะให้ผู้ชมคือเขาเรียกว่าลาวปลดหนี้ก็ว่าได้พี่ผู้ชมเอามาติดตามกันครับว่า ลาวพัฒนาด่วนจีไปรษณีย์จ๋าคือลาวปลดหนี้อ่ามาตามกันครับผม ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอตั้งกล้องสักแป๊บหนึ่งนะครับลาวพัฒนาลาวปลดหนี้นะครับผม อ่า มาดูนะครับผม เมื่อวานนี้ขอโทษขออภัยแอดไม่ได้ลงให้นะครับเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อ่าเมื่อนี้แอดก็จะได้ลงให้ เอฟ ซี กันนะครับเพิ่น เพราะว่าตั้ง สัปดาห์หนึ่งจะมีอยู่สามครั้งสามงวดสามวันนะครับผม อ่ามาดูกันนะครับมาดูกันนะครับ ลาวพัฒนาลาวคักๆพาไปกีบสาวลาวเลยพี่น้องแต่เช้าเมื่อนี้เอาตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับผม อ่าลาว ลาวพัฒนา นะครับผม นะครับลาวพัฒนาอ้าวดูกันนะครับผม ลาวพัฒนา จันทร์นะครับผม จันทร์ที่อ่าสิบสาม สิบสามมิถุนายนนะครับผม หกห้าอ่านี่ครับผม อ่ามาดูกันนะครับว่าอ่าลาวพัฒนาจะเด่นตัวไหน จะรองตัวไหนจะรูดตัวไหนกันมาเอาเอา เอาตัวเด่นก่อนนะครับผมตัวเด่นนะครับ อ่าเด่นก่อนนะครับ เด่น นะครับเด่น นะครับ วันจันทร์ที่สิบสาม เด่นตัวไหนมาดูกันนะครับอ่าจับตาดูให้ดีนะครับผมอ่าลาวพัฒนาลาวปลดหนี้กันครับผม เด่นที่สามนะครับผมเด่นที่สามนะครับผมเด่นที่สามกันนะครับ อ่าเอาไปนะครับเด่นที่สาม นะครับผมนี่ครับผม เด่นที่สามกันนะครับ เด่นที่สามกันเห็นนะครับผมเด่นที่สาม อ่ารองตัวไหนมาดูกันครับผมตัวรองนะครับผม อ่าตัวรองกันนะครับรองกัน นะครับ รองที่เก้าครับผมอ่ารองที่เก้านะครับผม อ่าเด่นที่สามรองที่เก้าอ่าทีนี้มาจับคู่นะครับมาจับคู่ดูนะครับ อ่าจับคู่ดูนะฮะ อ่าจะเอาให้ สักห้าคู่นะครับผมห้าคู่เอาไปปลดหนี้ไม่ปลดหนี้ก็เอาไป อ่าจีบสาวลาวกันนะครับผม จะมี สาม เจ็ดนะครับผมเห็นนะครับสามเจ็ด อ่า สามสอง อ่าครับผม อ่าทีนี้ มาดูนะครับอีกนะครับผม อ่าสาม เก้านะครับผม อ่า ห้า สาม นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผม สองห้านี่ครับผม เห็นกันนะครับเห็นกันนะครับจับคู่กันแล้ว เราพัฒนานะครับผม ทีนี้ จะให้เน้นตัวไหนอ่า อาจจะลองคร่าวๆดูนะครับลองคร่าวๆดู อ่าเพราะว่า อ่า ตัวนี้นะครับผมสามเจ็ดนะครับผม ให้ให้ให้หนักที่สามเจ็ดนะครับผมหนักที่สามเจ็ดกับสามเก้า แล้วก็ตัวรองก็อ่าสองห้านี่ครับผม อ่าสามหางกันนะครับผมเอาทีนี้มาดูอ่ามาดูกันนะครับ มาดูกัน นะครับผม นะครับ มาดูกันนะครับว่า อ่า รองตัวไหนกันนะครับผมรองตัวไหนกันบ้างอ่ามาดูรองกันนะครับผม ตัวรองอ่าตัวรอง ก็มี เก้าเจ็ด กับเก้าสองครับผมนี่คือตัวรองนะครับผมอ่าตัวรองนะครับ นี่คือตัวรองกันนะครับผมนี่คือตัวรองกันนะครับ นะดูครับมันเป็นตารางเป็นล็อกๆไปนะครับผม อ่า เข้าใจกันนะครับผมเข้าใจอ่าถ้ามาสามนะครับให้เด่นที่สามรูดสามกันครับผม อ่ารูดกันนะครับผม รูด สามนะครับผมรูดสามกันนะครับ วิ่งรูดกันได้นะครับตามใจชอบนะครับผมรูดสามหรือท่านจะชอบรูดเก้าก็ได้ แต่จับคู่ให้คือเก้าเจ็ดเก้าสองนะครับผมเอาทีนี้มาดูมาดู ล่างมีตัวไหนกันบ้างครับผมมีตัวไหนกันบ้าง อ่าเอาล่างกันนะครับผม ให้ล่างไปด้วยนะครับผม นี่ครับอ่าล่างมาแล้วครับผมล่างมาแล้วล่างมาแล้ว นี่ครับผม มาดูกันนะครับ ทีนี้มาดูกันล่างจะมาตัวไหนกันอ่ะขอ ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอากันนะครับแคปหน้าจอให้ อ่าหลังจากเสร็จนะครับผม อ้าวเอาตัวสีแดงๆนะผมทราบเป็นล่างนะครับอ้าวล่าง ล่างแจมแจมแจมมาแล้วครับผม เจ็ด สอง เจ็ด ห้า ครับผมเอาไปสองหางสองอ่าคู่กันนะครับผม อ่า ให้เน้นที่อ่านะครับผม ที่เจ็ดสอง นะครับผมอ่ามาดูกันต่อนะครับผมอ่าเอาไปสามตัวด้วยนะครับผมเอาไหมครับผมสามตัว อ่าถ้าเอาก็จับตาดูให้ดีนะครับผมจะให้สามตัวอ่า สามตัวนะครับผม อ่าสามตัว บนนะครับผม มีตัวไหนบ้างมาดูกันนะครับผม สาม เก้าเจ็ด นี่ครับผมสามเก้าเจ็ด นะครับ เอาอีก สอง ห้าเก้า ครับผม เอาเอาอีกคู่หนึ่งนะครับเอาอีกคู่หนึ่งอ่ะเอาอีกคู่หนึ่งให้ไป นะครับผม ห้า สาม เจ็ด นี่ครับผมห้าสามเจ็ด เอฟ ซี จะเน้นตัวไหน อ่าเราแอดจะให้เน้นให้นะครับผมแอดจะเน้นให้ อ่าสามตัว นี่ครับผม เน้นให้สองคู่นะครับผม อ่าส่วนตัวห้าสามเจ็ดเป็นตัวรองอ่ะครับผมทีนี้อ่าเสร็จสิ้นกันนะครับผมลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิบสามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม นะอ้าวมาดูกันนะครับผมจะทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งอ่า เอฟ ซี ก็ อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยนะครับอ่าแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยนะครับ ก็มี อ่าอ่าลาวพัฒนาลาวคักๆนะครับผม วันจันทร์ที่สิบสามทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด่นที่สาม รูดสามนะครับผมเด่นที่สามรูดสามไปเลยนะครับผมงวดอ่าวันจันทร์ที่ อ่าสิบสามนี้ครับผม ส่วนตัวรองก็เก้านะครับผมเก้า เด่นสามรองเก้านะครับผมนะฮะ อ่าทีนี้มาดูกันจับคู่กันจับคู่กันนะบนนะครับผม บนถ้ามาสามก็สามเจ็ด อ่าสามเก้าสามสองอ่าแล้วก็ห้าสาม สองห้านะครับผมนี่ครับคือเป็นตก อ่ามา ในในสูตรครับผม ทีนี้มาอ่ามาถ้ามาเก้าอ่าตัวรองตัวกันนะครับผม เก้าเจ็ด เก้าสองนี่คือเขาเรียกกันไว้นะครับผมอ่าดูกันนะครับผม ตัวกันนะครับผม นี่ครับตัวกันนะครับ มาดูล่างกันนะครับผมล่างทีนี้ให้ไปสองหางสองเม็ด เด็ดๆกันนะครับผม เจ็ดสองเจ็ดห้าอ่ากลับด้วยนะครับกลับด้วย นะครับผม อ่าสามตัวอ่าจับให้สามหางนะครับผม อ่าสามตัวสามหาง ก็มี สามเก้าเจ็ด สองห้าเก้า ห้าสามเจ็ด เน้นนะฮะเน้นที่สามเก้าเจ็ด สองห้าเก้าเอานะครับผมแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผมเอาไปปลดหนี้อ่าเขาเรียกว่าลาวพัฒนาด่วนจี อ่าด่วนจีลาวปลดหนี้กันนะครับผมอาจะตั้งชื่อใหม่กันนะครับผม อ่าลาวปลดหนี้อ่าถ่ายคลิปนี้ถ้าชอบ ถ้าชอบคลิปนี้อ่าลาวคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณล่วงหน้ากันอีกครั้งนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผม อขอให้ท่านผู้ชมเอาไปปังๆกันนะครับผม อ่าขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดี กันสวัสดีครับผม